คนตอนนี้ค่อยกะยู่ที่ป้าย่างฟังห้อยกูมันมาเบิ้งน้องทรายเมย่กับกับมันลุรายลาค่อยมามุดป่าทุกคนมาเลาะหาเบิ้งสีเห็นสีเห็นลุค่อยอยู่บ่ฮะนะนี่ป้าย่างสมมติอยู่นี้นะ <c oughs> ป้าย่างสมมติทุกคนเลาะหาเบิ้งสีเห็นด้วยกันเห็นเขาอยู่บ่ thì đây dùm một cả nằm lúc đấy nằm kiểu lưng lưng chứ có tới đằng phai bị xài là... <laughs> thường là laman hoa thường mà coi sẽ gắn mong lều tân ninh kịch ba trăm dạng phái lê dưa nào luôn nô dưa long lưu kịch mong quá hết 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 Lực thầm bọc lạp, nha vào ke sơ, bỏ đi kê sơ kìa đi Bỏ lại cho thầy văng đi nè Bỏ nhúc Hà mân lại là mân thử từ bờ tố, mong là thứ bảo. ยัวมาตะหึงนะก็น่าบอกละกูจด็ดิดลุเลได้จักโตแล้วฮะน,นะในเดียวสองสัปดออาโ้เอาเอาโค้มลกไปใต้อี๋ <c oughs> อเสื้อถุงมือ,อยังดีหากินมนันจะได้ปกลนี่ นัแสดงมาจากเธอเลยแต่งแต้งลุนาก่อยู่ตะแค้มผมบอ,อ,อ,อตาม,งามงเงา,าไหมดอลเริ่กเราอ่นป่าหลนะอยู่นะครัแต่ว่าเข้าไปบ้านยไม่เห็นผลเลย ไไดังร้แล้วฉันตกมาทับกันนี่เอาซุ่มเสียไฟฮะ จะได้นำคนนว่างลึกมาลึกๆไปจ็บเจอเนาะลูกสาวไปหาเนาะเตกปูนะตัวนีเลอเขตประเทศก็ได้หลายตื เล่นนหอยอเออหอยกนอนลุกสาวไปหานีน่เนาะดูจะเจอได้มากกดีด่ทีจหาจักจักหาอยู่หาก,กินได้เรา <c oughs> เป็นเริ่เจ็บหูนะใครได้แล้วเ่ ได้จะเจอมันกันเดยลุกแล้วบรเด็นไปทั้งเลยนอนดีเลยนอ,น,อนด่าอนอนอ่ะคือว่าไปจีบเจ้าเจ้าว่าไปตลาดไปตลาดก็มาอะไรเด็มาหรอเปล่าไปแล้วก็คือเอาพักพี่ตัวกับที่ชมกิ๊กอืมแคตอนนี้ข้ามกันนี่นอน ใจเย็นหมดเลยแก่งบ่เฮ้ยแก่งบ่หรืออ้อมคิดเตาถึงคำคาุกคุยเชี่กันทั้งกระปูทั้งฟิล์มแซบโน่แซบโน่ไปได้นี่ได้ไม่ได้ไปเชื่อบ่มืนอนี้ ไปยังเราไปโคหอยกับขุดกับปูน้าไปโขลยบาเดินนั่นเราหอยนะเอาไว้ให้กินมาอบเบลูอ้อมอ้อมบ่ไปกับเพอไปกินกินมาเนี่ยไม่กินข้าวนะบ่มีกินข้าวเช้ามีกินข้าวเช้ายัดจ่อยบักลาดีบักลายังกระเด้ตื่นไอ้ที่มากินข้าวนะ สบายดีเอฟซีพอได้สวัสดีสบายดีสุขุสุขคนสบายดีสุขคนตะเคียนน้อยเคียนเต้าทังค่ำปูหอยชมมันไปหานอนนี้เมนูเก่ง แกงเขียดซกะปูหอยกระเสอบ่หยมันเนาะแกงมือออมบ่ซื้อขะเบ้งเนาะแกงอ้อมเขียดซือ้อมเขียดซืกันกับกระปูแกงนปุปุยนนะทุกคนนะดงงอยู่ลังเ็ดแม่เพิ่น แซ่บๆอาหารพื้นบ้านอาหารลักกินมากแต่เล็กแต่น้อยพอและขันอันต่ข้าวยังน้อยนะฮัวแลวอยาว่ากินคู่มือพอและย่ำแรง,งมากละหาเขตน้อยมากแกงเชิอกระปูเขตหน้าเขตหมูเคตขาค่ำ แก่งเ่อกันกับกระปหนาเจอผับกิชมพ้ผมเสร็จนอนเลยลูกไปหานะพัดีท่านลุกชำลุกละผัดขึ้นไปนอนอี บอร์มันเล,ละกัคักแล้วก็มาเซอร์เพราะมันเป็นคุณอดตุ้ยอยูน่นะนะคำเข้าตุ้ยขึ้น,ต,นตุ้ยขึ้นรถบักกินแซฟโน่เชฟโน่ <laughs> เอาน้ำหอนตอนนี้ก็ใส่ข้าเบอร์แล้วทุกคนคุณอวยตัวแล้วเลยบ้านิกันเสพสลน็อกนะเนาะ nó hơi nó xếp sẽ là nó no, nó no hơi nó no. กัอนอ่ยกลุ้มๆมแล้วมันน่ากินจังเลยแล้วนี่ค่อยหาเพื่อวะเย็นเมืองควายเรียวหาบักจ้อยบ่เลี้ยงค่อยเถกทุกคนนะเบิดเชงกไปเชงกมาแนมหาแต่ตัตแม ผักชือผักขี้ส้มดังขมทุกคนผักชือชนิดหนึ่งะชมชมนะส้มๆนะชนิดหนึ่งะคมคมนะขมๆนะนะมันบางคนกะเอินบางบ้านบางท้องทิ่นกะเอินผักผักบีป่าผักบีป่าผักขี้ป่าแต่บาบ้านคอยเอินนะ่ะตัวส้มนะ่ะกะว่าผักขี้ส้ม โจนคมแล้วก็ผักขี้คมแม่นเราบอกเหอะผักขี้ชมขี้คมผักขี้ชมด่างคมคำว่าน,นั้นแหละมันเป็นด่างเด้เรมมาว่าผักขี้ชมด่างคมแกงเชื่อกันกับเค็ดข,ข้ามเขตเต้าข,าข้ามเขตน้อยเขตนั้นใส่ปนกันตะพุชเจนะกะเขตอิโมโดได้แไปกับกระปูปูน้าได้เชื่อกัน เมนูอาหารเสาลูสาวไปหาว่านนี่มากินมนื้อนี่ลู่ไายไปมุดป่าหายิ่งป่าผัดดำโหลงไปยิ่งอ,อกักตพื้นเพื่อทุกคนพอได้ลาบแรงหาค่อยบปได้ท่ายันตอนเฮ็ดกินลาบป่าคึืนนี้กะย่งเหลือไว้กินมื้อเส้ายู่กะถ้ยหนึ่งพอได้กินยู่กินคึืนนี้ได้ตัวลูกไา้ไปหานะตัวลูกสาวไปหาแหละ หากสัก,กแกงบ้านคอยนะ่ะแกงกับอ้อมนะ่ะเอ,อิญน้ำกันได้หมดเลยเอ,อิญแกงก็ได้เอิญอ้อมก็ได้บางท้องที่ผัดขั้นวาเสื่อข้าเบือและอ้อมรอได้ขั้นว่าแกงแลละกะบ่ได้เสือเเ้อข้าเบืรอแกงจืดแกงเพื่ยไปแน่นั้นนะพระเจ้าจวรวรรณผัดมีมีจืด ท่านว่าชื้อหรือต้มลดบ่ได้ว่าแกง oh. ตาล่ะตาเล่าไปหน้าโอ้โหเลยบาทนี่เสร็จเลยปุ้ดดิลุนนี่ลุนซิมนี้ลุนนี่เด้เสร็จบ่เฮ mm. ้ย mm. อร่อยไหมจ๊ะ เดีย๋ยวก็ชิม,มกันก่อนชิมมึงกันทุกคนอ้าตึกับปูเลื่งองอร่อยคักนี่เป็นตาเยอะอยู่ได้นะนะคุณอ้ยตั้วอยู่ในนี้แหละได้เลื่องแล้วยวชิม,มกันเปีย้ยหลดทุกคนนะอรีแซบ เลี Bien, shorts, ้ยเลยสุดยอดเลยเข้าน้ำกันเข้าหอมผ้าขีป่าหอมโกยหอมวีมาเด้อลูกสาวลูกใายุ่งทันไหมทันเลยพินค้างพ่อแม่กินข้าวแล้วบ่มีเว็บบ่มีทางไปเขาไม่ได้ไปท้งเริ่มมันพักก้อนปีใหม่ทุกคนวันที่สามสิบเอ็ดบ่บ่ ที่สามสิบเอ็ดมันน่าอื่นกะวันที่หนึ่งนับหนึ่งแรบันถูกไหมอันนี้ก็คือเมนูลาบป่าที่มันลาบไปมุดว่าน,นีน้อันนี้พอได้กิ่นโย่กิ่นคึืนนี้ได้น,นีกะเมนูแกงเข็ดทุกคน giờ bài đi FC đây hơi bài không đỡ bài đi đỡ tao không cần đỡ không cần đỡ นี่ค่อยเอาบ่เป็นทุกคนเล่าไว้ถ้าหายผูกยากเร็ว เรวป็มาจะแซ่บด้วยคนแกงแกงกับหมูแกงแซ่บไแต่ว่าค่อยน่ะหมดนหนังเข้มเช้นหนึ่งแล้วก็คึนเยอะมันเข้ากำนังเข้ม,มขก็จะเลยจี้แล้วกระทับกินพอกำนังเช้นหนึ่งแลยล่ะข้างงานเลย นอยลูกบ้านหะแม่ลูก่าดีร้อยแม่กินข้าวปลาอะไร อืมอืมนะ่อยขีเขาหมดหนังเข้มเส้นหนึ่งแ้วทุกคนอ่ะสุดท้ายก็เขาเข้าใจน้าทุกคนที่ห้ามติดตามมาสชมขอเฮยยูดีไม่แห้งเขาโซเข้ามาล้ำเขาโรยเด้อสุขสุคน ไม่มาฮ้อนแล้วขอสุขกายสบายใจพระ,ะนามแข็งแห้งสุขภาพแข็งแห้งหางเงินสรุกสบายอืมโชคดีมีใช่สบายดี